เฮ้ยวันนี้เราต้องมาโรงเรียนกันนะชายเกิล
อืมฉันขี้เกียจเรียนจังเลยอ่ะ
ฉันก็ขี้เกียจเรียนอ่ะเปิดประตูไปโรงเรียนดีกว่า
ปะ
เอ้ว่าแต่ห้องเรียนเราอยู่ไหนนะทางนี้นี่นาชายเกิลไปเราเข้าห้องเรียนกันดีกว่าชายเกิล
อืมอืมอืม
นี่ไงห้องเรียนฉันห้องเรียนเธอห้องนี้ด้วยหรือเปล่า
ฉันก็เรียนห้องเดียวกับเธออ่ะ
อ้าวเหรอตารางสอนห้องเดียวกันเหรอไปงั้นเราเข้าห้องกันดีกว่าชายเกิล
ปะเข้าไปเลย
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
ทำไมห้องเรียนแปลกไปเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยบันนี่
นั่นนะดิชายเกิล
เฮ้ยไม่มีโต๊ะแบบห้องเรียนเราเลยอะ
เอ้ย ก็จะมีเก้าอี้เอ้ยแต่ว่าเอ้ยเรา ทำไมของเล่นมันชิ้นใหญ่จังเลยอ่ะอุ้ยมีหุ่นยนต์ด้วย
โห
เฮ้ยเราเข้ามาทางนี้นี่เมื่อกี้เนี่ย
เรามาผิดห้องปะเนี่ย
อ้าวในนี้เป็นทางตันไปแล้วชายเกิล
เฮ้ยนี่มันเป็นประตูวิเศษหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเรา เราเข้ามาอยู่ในไหนเนี่ย
หรือเรามาอีกมิติหนึ่ง
หูยนี่เป็นกล่องอย่างกับกล่องของเล่นยักษ์เลย
เฮ้ยนี่มันเป็นกล่องหุ่นยนต์นะบันนี่
ชายเกิลตรงนี้มีทางเดินไปด้วยอ่ะเราเดินไปดูไหมอ่ะ
เฮ้ยลองเข้าไปดูละกัน
อุ้ยนี่ไงห้องเรียนหรือเปล่าชายเกิล
เฮ้ย มีโต๊ะมีเก้าอี้
อ้ายเก้าอี้หล่น ชายเกิลเก้าอี้หล่นออกเร็วฉันกลัว
เอ้ยเกือบทับฉันแล้วเนี่ย
โอ้ ชายเกิลฉันว่าเราเข้ามาอยู่ในเมืองของเล่นแหละ
โอ้ จริงด้วยบันนี่
โอ้ฉันเป็นเด็กอีกครั้ง
ตอนนี้เธอก็เป็นเด็กไม่ใช่เหรอ
ฉันเป็นเด็กผู้ใหญ่
เฮ้ย
เด็กโคง โอ้ชายเกิลมาดูในนี้สิโอ
โอ้ย้มีของเล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ย ชายเกิลเธอจะเล่นอันไหน
อ่า
นี่นี่นี่ไดโนเสาร์ฉัน
เธอเล่นอะไรอ่ะ นี่ฉัน
รา
เล่นตุ๊กตานี้ดีกว่า
รารากัดคอกัดคอชายเกิลรา
เอาตัวนี้หยิบไม่ได้ อ้ายไม่เอา นี่มันไดโนเสาร์ของเล่น
โอ้ดูฉันเล่นลูกบอลดิกลิ้ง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 
นี่ฉันเตะลูกบอลลูกนี้ไปให้เธอ
โยนลูกบอล โยนลูกบอลใส่ชายเกิล
ว้าย่
นี่แน อุ้ยไปดูห้องอื่นต่อดีกว่าอุ้ยมีรถด้วย
โอ้ยบันนี่บันนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าชายเกิลอุ้ยมีรถด้วยชายเกิลบึ้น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 บึ้
เอ้ ย ว้าย
นรถแรง <laughs> อุ้ย
ว่าแต่นี่เราอยู่ที่เมืองของเล่นจริงเหรอเนี่ย
นั่นนะดิโหยเมืองย้ายใหญ่ชายเกิลดูข้างบนสิมีรางรถไฟด้วย
โหฉันอยากเล่นรถไฟอันนู้นยังเลยอะ
อุ้ยนั่นไงรถไฟปูนปูน
มาแล้ว
โอ้โหเมืองนี้ทำไมมันน่าสนใจจังเลยแล้วอยู่ๆเราก็เข้ามาในเมืองนี้ได้ยังไงเนี่ย
ประตูโรงเรียนมีพามาห้องอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นั่นนะดิชายเกิล โอ้ยนี่มันเมืองของเล่นยักษ์ แล้วเราจะขึ้นรถไฟยังไงเนี่ย ชายเกิลเข้ามาดูในบ้านนี้ไหม
เราต้องขึ้นไปชั้นสอง
ในบ้านนี้บ้านนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
บ้านนี้เป็นบ้านหุ่นยนต์เฉยๆแน่เลยอะ
โอ้ยเมืองอย่างใหญ่
โอ
ว่าแต่เราจะไปขึ้นร้ถไฟกันได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจรอบๆกันก่อนไหมชายเกิล
ก็ดีนะบันนี่
อุ้ยทหารยาม ว่าไงครับคุณลุง
<laughs>
คุณลุงมาทำอะไรตรงนี้ครับ
คุณลุงเป็นหุ่นไม้ว้าย
อ้อยคุณลุงไม่ตอบอุ้ยคุณลุงเป็นไม้โยกดูดิ ไม้โยกไม้โยก
<laughs>
<laughs> โอ้ยมีห้องเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ตกใจ
โอ้ยไดโนเสาร์ยักษ์
นั่นนะดิ
โอ้ยตัวเท่าฉันเลยอะ
โอ้ยเจเกิลฉันเข้าไม่ได้ในนี้ติด
เอ้า
โอ้อยากเข้าไปดูเลย
นี่บันนี่ฉันว่าทางนี้เป็นทางขึ้นหรือเปล่ามันมีบันไดอะแต่ว่ามันติดน่ะ
แต่มันเข้าไม่ได้เจเกิลอ้าวเข้าได้แล้ว
อ้าวสรุปเธอไม่ได้เปิดประตู
ใช่ฉันโง่เอง
กระจกมันใสมากอะสิ
<laughs> ใส่เกินไปเดินชนอุ้ยเชเกิลมาเล่นหมากฮอสกันไหม
<laughs> เฮ้ยฉันเล่นไม่เป็นน่ะ เธอเล่นเป็นเหรอ
อืม ฉันก็เล่นไม่เป็นนะ
<laughs> แล้วชวนฉันมาเล่นเนี่ยนะ
นานาดีเฮ้ยชายเกิลเธอได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงเหมือนแบบเพลงของการ์ตูนแคทเลยอะ
เฮ้ยข้างบนชายเกิล
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย
ทำไมอยู่ดีโผล่มา
เฮ้ยหรือการ์ตูนแคทจะเป็นตัวตัวตัว
การ์ตูนแคทของเล่นเหรอ
ใช่
เอ้ยแต่มันก็ดูนิ่งมากเลยนะฉันว่าต้องใช่แน่เลยอะ
ไหน ว้ายการ์ตูนแคทวิ่งแล้วการ์ตูนแคทวิ่งแล้วการ์ตูนแคทวิ่งแล้ว
เอ้ยในเมืองนี้
มันเป็นของเล่นจริงด้วย
ฉันว่าไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกของเล่นทั้งนั้น
นั่นนะดิชายเกิลไปเราไปข้างนอกกันดีกว่า เราแอบดูมันก่อน เพื่อความสบายใจ
ใช่ใช่ใช่วันนี้เธอปิดประตูแล้วนะ
ปิดแล้ว รถไฟปูนปูน
โอ้ยบันนี่เธออยู่ไหนเฮ้ยเธอขึ้นไปบนรถไฟแล้วว้าย
รถไฟปูนปูนอ้ายตก โอ้ยรถไฟ้แรงเกิน
โอ ย ตกรถไฟเลย
ใช่ชายเกิลฉันขึ้นรถไฟเมื่อกี้รถไฟปูนปูนแหละ
โอ้ โอ้ยเธอขึ้นไปได้ไงเนี่ย
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวชายเกิลขึ้นตามฉัน
โอ้ฉันก็อยากเล่นบ้างจังอะ เฮ้ยบันนี่เธอเล่นรถไฟเสร็จแล้วหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ว้าสไลเดอร์สไลเดอร์พบลูกบอลว้า
ว้าย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้า
อยากจะเล่นโอ้ยสไลเดอร์
ชายเกิลดูดิอย่างกระสวนน้ำเลยวู้
โอ้ยน่าสนุกจังเลยอะที่เมืองเนี้ย
ว้าว อ้าว
ว้าวลูกบอลหล่นไปแล้ว
ลูกบอลหล่นไปแล้วฮ่าสนุกจังเลยอ่ะสนุกจังเลยโอ
ว้ายฉันไปเล่นด้วยฉันไปเล่นด้วย
้ ไปไปเล่นเครื่องอื่นต่อชายเกิลว้ายตก หูชายเกิลเมืองนี้สนุกมากเลยอ่ะ
โอ้ยใช่มันดูอลังการมากเลยฉันชอบชอบ
ใช่โอ้ยข้างล่างมีกระจกด้วยชายเกิล
นี่กระจกข้างล่างมองไปเห็นอะไรอะ
โอ้ยเมืองอย่างกว้างอ่ะโอ้ยดีนะที่เราโผล่เข้ามาในเมืองนี้ได้อ่ะเนาะ
อืม เฮ้ยฉันชอบจังเลย
ชายเกิลไปเราไปหาเครื่องเล่นอื่นเล่นกันต่อดีกว่า
ฉันว่าเรามีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยอะ
นั่นนะดิชายเกิลไปกันดีกว่าไป
ไปไปกันเถอะบันนี่
เฮ้ยชายเกิลเธอได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ยเอ๊ะ
เสียงการ์ตูนแคทมาอีกแล้วอะฉันรู้สึกมัน
ตรงไหนอ่ะ
ไกลขึ้นอยู่ข้างหลังฉัน
เฮ้ย
บันนี่เธอหันมา ดู
ไหนเอ้ยการ์ตูนแคทนี่ชายเกิล
ทำไมอยู่ดีๆมันโผล่มา
นั่นนะดิ
เฮ้ย
เฮ้ยรีบไปก่อนดีกว่าอ้ายไปผิดทาง
ไปไปกันเถอะบันนี่
อ้า
เอ้
ยว้า
ยโอ้ บันนี่เธอขึ้นมาทำอะไรบนเนี้ย
ฉันแค่มาเช็คดูเฉยๆว่าการ์ตูนแคทตอนแรกที่เราเจอมันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
แล้วมันยังอยู่
ใช่มันยังอยู่ที่เดิมแล้วเมื่อกี้เราเจอตัวไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันว่าเมืองนี้ทะแม่งทะแม่งแล้วนะไม่ใช่แค่เมืองของเล่นธรรมดาแล้วชายเกิล
เฮ้ย ฉันก็ว่ามันแปลกๆแล้วว่า
อุ้ยตรงนี้ก็มีอีกตัวชายเกิล
เฮ้ย
โอ้
มีการ์ตูนแคทหลายตัวเหรอเนี่ย
ย แล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ยชายเกิลเราฉันว่าเราเดินมาฝั่งนี้อ้อมอ้อมมาอ้อมมาออกฝั่งนี้ดีกว่า
เออเอออ้อมไปทางที่มันไม่อยู่
นี่นี่เดินกำแพงทางนี้ เดินเบาเดินเบาเดี๋ยวมันรู้
ต้องส่งตัวเฮ้ย
เอ้ยมันวิ่งมาเฮ้ยตัวนี้ก็มีอุ
เฮ้ยมันเดินกันใหญ่เลยอะโอ้้ย
ยการ์ตูนแคทหลายตัวเลย ชายเกิลแล้วเราจะออกจากเมืองนี้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย เราถูกล้อมด้วยการ์ตูนแคทแล้วอะบันนี่
โอ้ยโอ้ยมีวิ่งมาอีกตัวแล้วชายเกิลมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ว้าย
เฮ้ยฉันว่าเราต้องกระโดดออก กลับมาทางเดิมที่เรามาชายเกิลมาเร็วกระโดดมา
ว้ายฉันกระโดดลงมาแล้วบันนี่
โอ้ยชายเกิลเธอมาเหยียบหัวฉันทำไมเนี่ย
เอ้ย
อุ
ว่าแต้
ยว่าแต่เราจะผ่านกลับทางเดิมมันต้องไปทางไหนเนี่ย
่ ใช่แล้วเราจะลงจากไอ้ตรงนี้ยังไงอะ
ฮึบ โอ
เฮ้ย
้ยฉันรอดแล้วกายเกิลเธอระวังการ์ตูนแคทตกอ้าย
ว้าย ว้ายฉันหลบมาแล้ว
แล้วเราจะไปทางไหนต่อคราวนี้
เฮ้ยเราโดนห้อมล้อมอะมีที่ให้กระโดดไปอีกไหมอะ
ไม่มีแล้วชายเกิลทางเดียวที่เราจะรอดก็คือ
ก็คืออะไร
วิ่งชายเกิลว้า
ว้า ยโอ้ย
ไม่นะชายเกิ
เอ อบันนี่เธอหนีไป
ล ว้า ฉันก็โดนการ์ตูนแคทฆ่าเหมือนกัน ชายเกิลดูดิมันเดินเต็มเลย
เฮ้ยมันเดินสำรวจหาเราหรือเปล่าอะบันนี่
อุ้ยต้องแอบนะเนี่ย ฉันเห็นทางที่เราจะกลับบ้านแล้วแต่ว่า เราวิ่งไปทางนั้นไม่ได้ดูมันเดินวนหน้าบ้านเราเลยดูดิ
จริงด้วยอะ
ชายเกิลเธอพร้อมยังอะตามฉันมาติดๆเลยนะเธออยากกลับบ้านเปล่า
เราต้องรีบวิ่งอยากดิ
งั้นรีบวิ่งนะ
ฉันอยากไปโรงเรียนแล้วตอนเนี้ย
พร้อมยังชายเกิลเปิดประตูแล้ว
พร้อม
หนึ่ง สอง สามไปชายเกิล
อ้า
ไปอ้า
ย
ยมันเข้ามาแล้วว้า
โอ้ย มันอยู่ทุกที่เลยอะบันนี
นั่น่นะดิไม่รอดเราอ่ะ โอ้ยชายเกิลเมื่อกี้เราพลาดไปนิดเดียวเองอะ
เมื่อกี้เกือบได้กลับบ้านแล้วว่ะ
พร้อมยังรอบนี้
พร้อมพร้อมพร้อม
อุ้ยมันยังเดินไม่สนใจอยู่เลยตามฉันมาติดๆนะชายเกิล
โอเคโอเค
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งไปอ่ะ
ว้า
ยข้างหน้ามีการ์ตูนแคทถอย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 เอ้
โอ๊ ยแล้วเข้าไปหลบก่อนบันนี่
ย โอ้รอด
ฉันไม่รอด
เอาใจเกิล ชายเกิลรอบนี้เธอต้องวิ่งให้ได้นะเธออย่าเป็นภาระฉันสิ
ฉันจะวิ่งให้เร็วที่สุด
โอ้ยเลือดฉันเหลือแค่สิบแล้วชายเกิลพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ฟิตขาไว้ดีๆหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สามไป
วิ
ไป อุ้ยการ์ตูนแคทอยู่ฝั่งขวาเรา
่ง
ว้า
โอ้
ยเอ้ยชายเกิลฉันเจอห้องที่เราเข้ามาแล้วพร้อมยัง
ย เฮ้ย เรารีบเข้าไปในห้องนั้นกันดีกว่าบันนี่ก่อนที่มันจะมา
สามสองหนึ่งไป
ไป
เอ้ย เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยชายเกิล
บันนี่เรากลับมาโรงเรียนแล้
เย้กลับมาโรงเรียนแล้วเรารอดแล้ว
ว โอ้ยเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันอยากมาโรงเรียนขนาดเนี้ย
ฉันด้วยชายเกิลโหยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เข้ามาให้บันนี่กับชายเกิลให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะวันหลังบันนี่กับชายเกิลจะพาไปตะลุยอะไรอีกก็อย่าลืมกด subscribe มาด้วยวันนี้บันนี่ขอกลับบ้านก่อนดีกว่าไม่เรียนแล้วจ้าไปแล้ว
อ้าวบ๊ายบา